สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ อมรรัตน์ปัญญามนากุลค่ะ ก็ตอนนี้ยังเรียนอยู่นะคะ แล้วก็เป็นติวเตอร์ด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ เขามีความภูมิใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้ร่วมงานนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือที่อยากทำงานประเภทนี้เนี่ยเหตุผลเดียวเลยเพราะรู้สึกอยากลดน้ำหนักนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมอยู่ตัวบวมอย่างนี้แล้วก็มา cast งานนะคะ งั้นเดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ก็พลอย cast งานนี้เนี่ยเป็นงานที่2นะคะ ก็ยังไงเนี่ย เขาเรียกอะไรดีอะถ้าเกิดว่ามีอะไรติชมหรือว่าต้องการแนะนำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมาสอนในเรื่องของสถิติ รู้จักสถิติกันมาก่อนไหมน่าจะไม่นะเพราะไม่งั้นคงไม่มาเรียน <laughs> ล้อเล่นนะคุณครูล้อเล่น งั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยเราจำเรื่องที่เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันเมื่อคราวที่แล้วได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
เยี่ยมมากเลย งั้นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะใช้ข้อมูลตอนที่ไปเที่ยวสวนสัตว์กันมาเนาะ มาสอนพวกเราแล้วกัน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเริ่มดูแล้วกัน ถ้าเราให้ดูคุณครูให้ดู2เรื่องนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
ข้อมูลทั้ง2กลุ่มนี้นะคะ ทุกคนนะคะ คิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันใช่หรือไม่คะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องเดียวกัน
สุดยอดเลย งั้นเอาอย่างนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
เกี่ยวกับการไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ
สุดยอดเลย เก่งมากๆค่ะ เห็นไหมคะ คณิตศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย